l e k บทที่หนึ่งบ egrüßung Vorstellung การทักทายและการแนะนำตัวค่ะสวัสดีค่ะสำหรับการสนทนาในขั้นพื้นฐานในภาษาเยอรมันนะคะเราจะเริ่มต้นด้วยการทักทายและการแนะนำตัวค่ะการทักทายในภาษาเยอรมันเราอาจแบ่งเป็นช่วงเวลาได้ดังนี้นะคะ Guten Morgen สวัสดีตอนเช้า Guten Tag สวัสดีตอนกลางวันหรือช่วงบ่าย Guten Abend สวัสดีตอนเย็นหรือตอนค่ำ h ฮ i h a l l o สวัสดีซึ่งเป็นการทักทาย Grüß Gott และสวัสดีซึ่งเป็นการทักทายอีกเช่นกันค่ะ เมื่อเราเริ่มต้นด้วยการทักทายแล้วเรามักจะต่อด้วยการถามสารทุกสุขดิบนะคะลองมาดูกันค่ะว่าสำหรับคนที่เพิ่งรู้จักกันหรือไม่ค่อยสนิทเขาจะถามถึงสารทุกสุขดิบกันอย่างไรบ้างวิกิต e สอินน n คุณสบายดีไหมขอบคุณครับขอบคุณค่ะสบายดีแล้วคุณล่ะ Es geht mir auch gut. auch mir Pr Prima ผมหรือดิฉันสบายดีเช่นกันครับค่ะและสำหรับคนที่สนิทกันหรือเป็นเพื่อนสนิทนั้นเขาจะพูดว่าอย่างไรบ้างลองไปดูกันค่ะ Wie dir? geht es เธอหรือนายสบายดีไหม Danke. Gut. Und Gut. dir? ขอบคุณสบายดีแล้วเธอล่ะ เราก็สบายดีเช่นกันในการถามสารทุกสุขดิบกันหากเรามีอาการป่วยหรือไม่สบายเราสามารถตอบอย่างไรได้บ้างคุณสบายดีไหมหรือเธอนายสบายดีไหม Thank Es geht mir aber nicht so gut. Ich habe Kopfschmerzen. ขอบคุณครับขอบคุณค่ะแต่ผมหรือฉันไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ผมหรือดิฉันปวดหัวนิดหน่อยครับค่ะในที่นี้เรามีตัวอย่างอาการปว่วยหลายๆแบบนะคะอาทิเช่น Ich habe Zahnschmerzen. ผมหรือดิฉันปวดฟนัน Bauchschmerzen ผมหรือดิฉันปวดท้อง Rückenen ผมหรือดิฉันกำลังปวดหลังอยู่ผมหรือดิฉันเป็นหวัดหรือหากในการทักทายนั้นเราทราบมาก่อนว่าคนที่เรากำลังพูดด้วยนั้นมีอาการป่วยที่เคยเป็นมาเราจะพูดเพื่อแสดงความเป็นห่วงอย่างไรได้บ้างตัวอย่างคะ่ะ Was machen Zahnschmerzen? deine ah อาการปวดฟันของเธอเป็นอย่างไรบ้าง Was machen dein Bauchschmerzen? deinen อาการปวดท้องของเธอเป็นอย่างไรบ้าง Was machen Rückenschmerzen? deine Rück อาการปวดหลังของเธอเป็นอย่างไรบ้างหากเราเป็นผู้ที่ได้รับการเป็นห่วงนะคะเราจะแสดงน้ำใจในการขอบคุณเขาว่ายอย่างไร ลองไปดูกันค่ะ Dankie. mir Es geht mir viel besser ขอบคุณครับขอบคุณค่ะค่อยๆดีขึ้นมากแล้ว Dankie. noch nicht mir Es geht besser ขอบคุณครับขอบคุณค่ะมันยังไม่ค่อยดีขึ้นเท่าไหร่เลยจากคำกล่าวข้างต้นนะคะเราจะเห็นว่ามีการแสดงการขอบคุณ ทีนี้เราลองมาดูว่าเราสามารถขอบคุณได้แบบไหนบ้าง <esch> ขอบคุณครับขอบคุณค่ะ <Vielen Dank. S 1> ขอบคุณมากมากขอบคุณหรือขอบใจ <lichen> Dank. ขอบคุณด้วยใจจริง